กลับมาเจอกันใน Poppy Playtime Chapter ที่ สาม ในตอนที่ สาม นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเพิ่งเจอกับ Huggy Wuggy ไปนะฮะ รอบนี้มาเป็นโฮโลแกรมนะครับ ออกมาจากโทรทัศน์ แต่น่าจะเป็นในความคิดของเราเพราะว่าเราโดนแก๊สไป แล้วเราก็โผล่มาที่ห้องนี้ ประตูนี้ใช่ไหม เปิดได้โอเค นี่คือ Home Sweet Home ข้างหน้า puzzle อีกแล้ว มีไฟ มี เอ๊ะ เอ้า Daddy Long Legs มาจริงด้วย Daddy อ่า เสียงฟังไม่ได้ครับ เสียงช็อต Daddy Long Legs แล้วก็ Mommy Long Legs แล้วก็อ่ามีตัวเล็กด้วย ข้างล่างตกไปได้เหรอ เออ เดี๋ยวนะ puzzle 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 โอเค Mommy Long Legs อ้าว พูดไปได้ทั้งคู่เลยฮะ ตัวเล็กก็ไม่น่าจะพูดได้ใช่ไหม ไม่มีกล่องให้พูด โอ้ หน้ากาก หน้ากาก อืม กด F ใส่หน้ากากได้ แล้วมีจำกัดไหมอะ คือเอาไว้กันช่วงที่เป็นแก๊สแน่นอนฮะ ตามคอนเซปต์มีสามชั้นครับ ด้านนี้เปิดได้ไหม อันนี้เปิดไม่ได้ มันสายไฟโยงไปตรงนู้น อันนี้ห้องดวงอาทิตย์ Sun กับ Moon ห้อง power ใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็ไม่น่าจะเปิดได้ คงต้องลงไปข้างล่างฮะ โอเค ลงไปข้างล่าง ลงแล้วนะ ฮึบ เจอรถ อ๋อ รถเอเทเลอร์ ที่พุ่งชน <laughs> โอเค เต็มที่เลย ไป อื้อ อือฮึ แล้วก็ใส่หน้ากากก่อน ข้างหน้าแก๊ส แก๊สเต็มๆตรงนี้ โอ้ รถพังเลยอะ อ่า แล้วไปทางไหนต่อ มันตัน เอาพังมาทำไมอะ อ๋อ ขึ้นข้างบนเหรอ ไม่มีที่เกาะ อ๋อ หรือว่าปีน อ๋อ นี่มืออยู่ตรงนี้โถย อืม เอาใหม่ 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 อืม โอเค โอ้ อืม แก๊สไม่มาถึงบนนะ ห้องซักรีดฮะ ห้องซักรีด มีเตารีด เรายังไม่ได้เจอ โอ้ อันนี้ค่อนข้างโตแล้วฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ในร่างใครนะฮะ เอามือแปะเพื่อดึง เรายังไม่ได้เจอแคทแนปแบบใกล้ๆเลยนะ ตัวเป็นๆ ยังไม่ได้เจอเลยนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะ น่าจะใกล้ได้เจอแล้ว อืม ห้องนี้ เปิดได้ โอเค โอ้ <laughs> บอกแล้วไง ใกล้ละ ใกล้จะได้เจอแล้ว อ่า อันนี้มาจากทางนู้น มุดไปตรงนี้ใช่ไหม เขาเดินมาทางนี้เมื่อกี้ อืม แล้วห้องมันแคบด้วยนะ ต้องวิ่งหนีหรือเปล่า แบตเตอรี่ตรงนี้ หยิบขึ้นมา มีสองอันอะ แบตเตอรี่มีกี่อัน ใส่นี้ก่อน ขาดอีกอันหนึ่ง power ขาดไปครึ่งหนึ่ง น่าจะอยู่ตรงนู้น อ่ะ ประตู เปิดได้ โอ้ ห้องเยอะมาก Kissy Missy ดูรูปใครอยู่อ่ะ นี่เราเอง ไปไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่รูปภาพฮะ เฮ้ย หรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ทำไมไม่หันมาคุยกับเราอ่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเธอ ใช่ไหม แต่รูปภาพเนี่ยคือออลลี่นะฮะ คนที่โทรหาเรา ใช่ใช่ แสดงว่าเป็นเพื่อนกัน หรือว่าพี่น้องกัน เนี่ย แสดงว่าคือเราเด็กๆที่อยู่ในรูปนะฮะ เข้ามาอยู่ในหุ่นแต่ละตัว ไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง แต่แน่ๆคือ ใช่เลยฮะ แบบนั้นเลย ผมว่ารูปเด็กที่โตๆน่ะ อันนั้นน่าจะเป็นฮักกี้หรือเปล่า ได้เจอแต่ว่าไม่สามารถคุยได้ แอบ ข้างบน อ๋อ นี่ โอเค อือฮึ มาอีกห้องหนึ่ง นี่ไง รูปภาพ โอ้โห เต็มไปหมดเลยฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง อ๋อโห ห้องใน trailer แล้ว เจ้าไดโนใช่ไหม ขอบคุณมากสำหรับแบตเตอรี่นะ มีทางอื่นอีกไหม โอ้ เสียงอะไร ดังเก้ง ข้างล่าง หรือเปล่า อ๋อฮะ โอ้ อ๋อ ออกตรงนี้ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ Kissy ยังอยู่ ยังอยู่ อยู่เป็นเพื่อนก่อนนะ Kissy Missy อย่าเพิ่งไปไหน ห้องไหน ห้องไหน ห้องนี้ อืม พลังเต็มแล้วใช่ไหม เปิด โอเค เรียบร้อย ลิฟต์น่าจะทำงาน อ๋อ ประตูเปิด ประตูเปิดแล้วตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นยังไปไม่ทั่วเลย เอามาด้านนี้ก่อนก็ได้ มีหลายทางเลยอะ ทางเยอะมาก ห้องน้ำ อย่า jump scare นะ ขออย่างเดียว อย่า jump scare เอาละ ไปข้างหน้าเลย จะรถ อืม ซิ่งไปเลย แก๊สอีกไหมข้างหน้า อันนี้ทางตกไปข้างล่าง เราต้องเลี่ยง อ๋อ อันนั้นคือห้องนู้น อืม มาตรงกลางฮะ มาตรงกลาง เสียงใครหัวเราะ เสียงใครหัวเราะ เจ้าหมูเหรอ
Hi there, I'm Picky Piggy.
พิกกี้พิก กี้
Let's eat.
มากินกันเถอะ
Roast beef? Delicious!
อืมอร่อยมาก
Grilled chicken? Down the hatch!
อือฮึอันนี้ก็อร่อย
Seared elephant? Yum!
อือฮึกินช้างด้วยเหรอ
Blade unicorn?
อ่า
Mmm!
อย่าบอกนะว่ากินเพื่อน
Still hungry.
ยังหิวอีก
Hey, what do you say you and I be friends?
อ่าฮะ
Hi there, I'm P- roast grilled chicken, seared elephant, blade. Hi there, I'm roast beef,
อ้าว โอเค ป
delicious.
ระโยคเมื่อกี้ทิ้งท้ายฮะ เราเป็นเพื่อน คือเหมือนจะกินเพื่อนนะ กินยูนิคอร์นกินช้าง ข้างในมีมีไฟอยู่ตรงนี้ โอ้โห ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถมาก ห้องอย่างเยอะ เซฟวิ่งแล้ว เราเก็บไฟมาใส่อะไร ตรงนี้คือที่เก็บไฟ มาใส่อะไรเอ่ย ห้องนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ ห้องซ้ายมือ อ๋อ ข้างบนโถย ไม่เห็น โอเค ประตูเปิด อืม แล้วก็มีตรงนี้ด้วย หดยางไฟ เก็บมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ อือฮึ อืม อะไรเปิด <laughs> อะไรมันเปิดบ้าง อ๋อ ประตูปิด อ้าว โดนขังอะสิอย่างงี้ โอ้โอ สวัสดี ไฮ ฮัลโหล แบตเตอรี่อยู่ข้างหลังเหรอ แบตเตอรี่ใช่ไหมน่ะ <laughs> เอาละฮะ เราได้เพื่อนใหม่แล้วครับ อันนี้เปิดได้ไหม อันนี้เปิดไม่ได้เหมือนกัน มันมีที่ใส่ไฟหมดเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้เก็บไฟมาใช่ไหม อ๋อ โอเค แล้วก็เปิดอันนี้ ประตูนี้เปิด เปิดไหม เปิด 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 โอเค แล้วก็ห้องนี้ ห้องนี้ที่จ่ายไฟอยู่ไหน มาจากตรงนู้นเลย puzzle เยอะมาก ภาคนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้ ประตูนี้เปิดอีก อันนี้คือประตูข้างหน้า สวัสดี อันนี้คือเจ้าหมีใช่ไหม เจ้าหมีชื่ออะไรอ่ะ เป็น เป็นเพื่อนกันไหมล่ะ มีเพื่อนยัง ได้ยินเสียงเดินนะเมื่อกี้ เดินเหรอ เอาละฮะ ขวาหรือซ้าย <laughs> อันไหนดี หนึ่ง สอง อันนี้แหละ บ้าจริงด้วยเขาเขาไม่ได้เดินเขาหันตามครับ อือฮึเราถอยหลังไหมถอยหลังไหม อือฮึอือฮึ อันนี้ห้องอะไรปุ๊บปั๊บ อ้อ โอเค โอ้มันหลอน หลอนมาก แต่ว่าแบตเตอรี่อยู่ที่เขานะ แต่แบตเตอรี่เอาไปใส่อะไรอะในเมื่อครบหมดแล้ว อันนี้เปิดได้เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ที่อยู่ในห้องนอนโอ้ยในท่อ จะเหมือนใน trailer ไหม มันจะมีตัวหนึ่งที่ วิ่งตามเราอ๋อมาตรงนี้ได้โอ้ทางเยอะมากงงแล้วเนี่ย ต้องไปไหนยังไงเมื่อไหร่ เก็บไฟตรงนี้เพื่อไปเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนอันนี้ลงไปข้างล่าง ลงมาตรงนี้ เปิดนี่แล้วก็แปะไป เปิดอะไรเปิดประตู มันก็คือประตูเมื่อกี้ วนมาเป็นวงกลมเฮ้ย อ๋อเปิดแป๊บเดียว อ๋อเปิดประตูนี้ด้วย เปิดประตูนี้ด้วยโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีคนมาเล่นเปียโนให้ฟัง อ่ะเราวิ่งไป เข้าประตูนี้ อ๋อคือห้องนี้นี่เอง ถ้าเราดึงแบตเตอรี่มา อ๋อเขาก็จะดับ แล้วแบตเตอรี่ไปใส่ไหน เอามานี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาด้านนี้บ้าง ข้างล่างด้านนี้ อืม อืม โอ๊ย ออกมาด้านนี้ได้ โอเค มัวไปหมดแล้วฮะตอนนี้ไม่รู้อันไหนใช่อันไหน <laughs> ตอนนี้มั่วไปหมดแล้ว Friend Forever แต่อันนี้คือฮักกี้ โอ้โหแล้วดนตรี ดนตรีมันเล้าหรือมาก เปิดประตู อ๋ออันนี้ ห้องห้องใหม่เหรอคนละห้องกัน โอ้โห puzzle ทำไมเยอะจัง เพื่อเปิดอันนู้นอีกอันนึงต้องหาแบตเตอรี่อีกอันนึงฮะ เดี๋ยวนะอันนี้คือ ห้องกลางอันนี้มาเปิดอันนี้ได้สองอัน แล้วก็ไฟซ้ายอือฮึอ้าว มันไม่ทันเหรอ ไม่ทันไม่ทัน ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย ได้ไหม เปิดไหม อ้าวมันก็สองอันแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ได้เหรอ อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด อย่ามือมือเออ ได้ไหม อ๋อโอเคตรงนู้นมันไกล <laughs> ผมก็วิ่งไปวิ่งมาเป็นชั่วโมงเฮ้ย สวัสดีอันนี้คืออันนี้คือแคทแนปใช่ไหม <laughs> สวัสดีแคทแนป โอ้โห jump scare แต่ยังไม่รุนแรงมากถือว่าโอเคอยู่
A hug a day keeps the monsters away.
เออฮะไม่ได้ยินเสียงนายมานานมากแล้วฮักกี้
Two hugs a day is better in every way. Hugging forever.
อื ม
Hugs are non-stop.
กอดกันไม่มีวันหยุด
I'm gonna hug you until you pop.
เอ่ออันนี้ไม่ใช่แล้ว
A hug a day keeps the monsters
<laughs> โอเคอ่ะ ดึงไป เปิดตรงนู้น อ่ารถซิ่งครับรถซิ่ง โอ้แก๊สอีกแล้วตรงนู้น เปิดแล้วจะ ได้หยิบแบตเตอรี่ใช่ไหมเพื่อมาใส่ในห้องนี้ ใช่ไหม แบตเตอรี่ใช่ไหม แอบอีกแล้วเหรอ เขาบอกให้แอบอีกแล้วฮะ อ่าห้องนี้ <laughs> อ่าโอ้ยแก๊ส แล้วมีหน้ากากไม่เป็นไร เปิดตรงนี้ได้ไหมเปิดได้ มีจำกัด แคทแนปเขาอยู่ทุกที่ฮะ เดี๋ยวก็ไปตรงนู้นเดี๋ยวก็มาตรงนี้ อ๋อโอเค แบตเตอรี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ไหนอยู่นี่โอ้กว่าจะได้ มาอีกไหมคือ ค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดอะแคทแนป ไปไหนเนี่ยกลับทางเดิมกลับทางเดิม โอเคครับแบตเตอรี่ได้สักที สองอันเฮ้ย อืม แล้วก็เปิดซะ ทีนี้ก็เปิดข้างล่างใช่ไหม ไฟไปยัง กำลังไปกำลังไป เปิดข้างล่างแต่ว่าเราออกไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้เหมือนมันจะติดอยู่ อ๋อเปิดแล้วไปได้ไปได้ โอ้โหกว่าจะแก้ puzzle เสร็จฮะตรงนี้อย่างกว้าง อันนี้คือเครื่องสำรองไฟ ซึ่งเราต้องเปิด เปิดยังไงใช้มือ แปะ เหมือนในภาคแรกเลยฮะ ประตูแบบนี้ อ๋อห้องที่แคทแนปอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม ยังมีอีกเหรอ puzzle ยังไม่หมด โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย อ่า โอเคต้อง กดใช้อันนี้ใช้มือ มือเล็งไปตรงนู้น อันนี้คือเราใช้มือปกติดึงได้ อ่าฮะ แล้วไฟมันก็จะส่งมาตรงนี้ถูกไหม ไม่เห็นยิงไปเลย ยิงยังไง ยิงยังไงอะ ยิงอ๋ออันนี้หรือเปล่า อ๋อโอเค นึกว่ายิงจากตรงที่เราเล็งเลย อันนี้เปิดครึ่งหนึ่งแล้วก็ มาเปิดด้านนี้อีกครึ่งหนึ่ง อือฮึ อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก แต่อันนี้คืออาจจะต้องใช้มือ อันนี้ปรับไม่ได้ใช่ไหมอ๋อปรับได้ข้างบน ใช้อันนี้ยิงมาตรงนี้ เพื่อเล็งมาตรงนี้ แล้วจะส่งต่อไปตรงนู้นแล้วก็ใช้มืออันนี้ยิงมีไหมมือ มืออยู่ตรงนี้ ก็เอามือเล็งไปตรงนี้ แล้วก็ดึง อืม แต่ว่าประตูมันอันนี้ ประตูมันปิดประตูมันขวาง ประตูมันขวางอยู่ เราต้องไปปิดก่อน อ๋อเดินจากข้างบนได้แต่ด้านนี้เดินไม่ได้ ก็คือต้องปิดอันนี้ก่อน ให้ประตูมันลงมา ถูกไหม ประตูลงมาไหมลงมาแล้วแล้วก็ใช้อันนี้ยิง มันก็จะส่งไปอันนู้น แล้วไงต่อ อันนี้เปิดได้ไหม ล็อกอยู่ เนี่ยอันนี้คือมาถูกแล้ว แต่พอเรายิงอันนี้ปุ๊บ มันก็จะตัดอันนี้ไป ต้องทำยังไง อันนี้เหมือนจะจับได้ เดี๋ยวนะถ้าปิดอันนี้ ปิดอันนี้ อ๋อ โถเอ้ย <laughs> โอเคคืออ่ะดึงไว้ ดึงไว้นะแล้วก็ อันนี้ อ่าฮะเปิดไฟไป แล้วก็อันนี้ อ่าถึงไหมเนี่ย ถึงถึงโอ้ <laughs> มันอยู่ที่ มันอยู่ข้างหน้านิดเดียวเออ โอเค เป็นทางยาวไป เฮ้ย มีอะไรให้เก็บไหม โอ้โหฉากกว้างมากฮะ chapter นี้ พื้นที่กว้างมากทำไมเป็นรูอย่างนี้ล่ะ อย่ามีอะไรโผล่มานะ เจ้าแมวก็แบบวิ่งไปวิ่งมาเล่นกับเรา อือ ไม่เห็นแบบตัวเป็นๆ save อีกแล้ว กดเปิดอะไร อ๋อลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ แล้วเราจะลงลิฟต์เอ้ยลงมาข้างล่างเพื่อขึ้นลิฟต์ไปไหนประตูเปิดให้ thank you กลับมาที่เดิมเหรอ เออห้องเดิมนี่ใช่ไหม เรากลับมาทำไมครับตรงนี้ อ๋อประตูเปิด อ้าว <laughs> โอ้ยวนไปวนมากลับมาที่เดิม เอาล่ะถ้าเกิดผมเดินกลับไปนี่คือ อ๋อประตูปิดคือส่งมาอีกส่งมาอีกที่หนึ่งเลยใช่ไหมเพื่อป้องกันการกลับไปอ๋อกลับได้นี่ กลับได้แต่ต้องโหลดใหม่ โอ้โหคือเขาแบ่งอย่างนี้เลยฮะ คือผมเดาว่าตัวเราเนี่ยน่าจะโดนวาร์ปฮะคือส่งมาที่ฉากอีกฉากหนึ่งแต่ว่า มีความคล้ายกัน อันนี้คือ Mommy Long Legs หรือเปล่า เพราะว่ามี Mommy Long Legs เกาะอยู่ โอ้เปิดแล้ว อ๋อกลับออกมาข้างนอก เออ
No, no! Let go! They didn't do anything wrong!
ฮะ
We're actually here to help.
อือ
<sighs>
ผมนึกว่าฮักกี้เมื่อกี้คิ ซี่บิซี่ฮะ
This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far.
อื ม เอาแสดงว่ารู้จัก กัน
He's the reason we found you at all.
อืม โอเคโอ้มีเพื่อนแล้ว <laughs> อ๋อ
Looks like the train crash hurt us both.
อือ
You've been through so much.
อือไม่ต้องเลยนะเธอ
You deserve an explanation. Come on.
อ่าฮะเอออธิบายหน่อยเกิดอะไรขึ้นทำไม
Hey, you'll be okay.
อือฮึ
We'll be okay.
อันนี้คือปลอบใจใครปลอบใจเราหรือว่า Kissy Missy มีเพื่อนแล้วฮะผมมีเพื่อนผมไม่เหงาแล้วครับ อ๋อต้องใช้ดอกไม้ กุญแจดอกไม้เปิด เออเปิดให้ตั้งแต่แรกก็หมดเรื่อง อือฮึ <laughs> น่ารัก ไปไปไปด้วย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 กันไปด้วยกันโอ้กอดด้วยนะ
Listen, I'm not your enemy,
จริงเหรอ
but I can't just let you leave.
อ๋อ
What's happening down here is bigger than all of us.
อือฮึอือฮึ
And I need you.
ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ
We can get revenge on those monsters who've tortured you.
อือฮึ
Tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original
มีสองฝั่งฮะมีสองฝั่ง
prototype.
ฝั่งตัวร้ายกับฝั่งตัวตัวดีที่โดนทรมาน
Do the honors?
อือฮึ ทำอะไรให้ทำอะไร ให้ทำอะไร อ้าว นั่งเลย Kissy Missy ให้กดปุ่มเหรอ ทำไมไม่กดเองอะแป๊บหนึ่งนะกินน้ำก่อนคอแห้ง โอ้โห Kissy Missy คือกอดตลอดอะโอ้ดูดวงตาสิเธอจะไปทำร้ายใครได้ เนี่ยคือแบบน่ารักขนาดนี้ใช่ไหม Kissy Missy โอ้เหงาน่าดูอืมคิดถึงออลลี่ใช่ไหม โอเคเปิดให้ก็ได้ แล้ว โอ้ อยู่ด้วย ขออยู่ด้วย
The prototype knows we're coming by now.
อือฮึ
You try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
ไม่กลัวหรอก เจอมาเยอะแล้ว
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long.
อือฮึ
You have no idea the things he's done. Let me help you kill him.
คือ Prototype นี่คือตัวร้ายเลยใช่ไหม
Let me help you save everyone.
ตัวเดียวเลยเหรอ
We've all seen you, how capable you are. You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me.
<laughs> เออ
You are perfect for this.
แล้วเราจัดการฮักกี้กับมัมมี่ ไป
Catnap is coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us.
แคทแน ปกำลังมา
We can't stay here.
อ๋อ
Keep yourself safe.
โอเค
Ollie will call you.
อือฮึ แล้วเธอสองคนจะไปไหน จะอยู่ตรงนี้เหรอ Poppy ไม่ต้องเลยนะ ยังไม่เชื่อใจเธอนะ คือหลอกใช้อะทำไมไม่บอกตรงๆฮะ ฮะ ฮะ เข้าใจไหม พูดมาตรงๆสิเฮ้ย ว่าให้ทำอะไรยังไง เผื่อจะได้หาทางช่วยกันได้ นี่มาหลอกใช้ ไม่รู้เรื่องเลย อ้าว อ้าว ไปแล้วเหรอ เฮ้ย ไปด้วยดิ เฮ้ย อย่าทิ้งกันดิ เฮ้ย โอ้โห แล้วบอกว่าแคทแนปกำลังมา แล้วก็ทิ้งกันไปเลย ดีจริงๆ อ่ะ ออลลี่มา
Hey, hey, it's me again.
ว่าไงเกกอรี่
It seems like Poppy explained everything now,
รู้ได้ไง
and she turned on the dome's backup power.
ใช่
Now the plan from here is pretty simple.
ยังไง
We need to restore power to the gas production zone.
อือฮึ
First, go back to the Home Sweet Home building you were just in.
โอ้ ไม่กลับได้ไหม เออ
You should be able to find a big power cord somewhere around the port.
เพิ่งจะออกมา
Grab it and plug it in underneath the statue.